สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่อง เจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ลุงพลพร้อมยูทูบเบอร์เดินทางมาพบอัยการ หลังถูกฟ้อง ลุกตัดไม้ ป่าสงวนสร้างวังพญานาค ให้ประกันด้วยเงินสด 100,000 บาท นัดพบ 30 กรกฎาคมนี้ ปฏิเสธ คุยกับสื่อ รีบกลับทันที วันที่ 17 มิถุนายน 2564 ที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร นายชัยพลวิภา หรือลุงพล พร้อมนางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน เดินทางมาที่สำนักงานอัยการ จังหวัด พร้อมทนายความ หลังตำรวจจากกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บก.ปทศ.สั่งฟ้องลุงพลและส่งสำนวนให้อัยการในความผิดกรณีลุงพลบุกรุกตัดไม้ในเขตป่าสงวนเพื่อก่อสร้างวังพญานาคในพื้นที่อำเภอดงหลวง โดยตำรวจมีความเห็นสั่งฟ้องลุงพลและผู้ต้องหาที่ยูทูบเบอร์อีก2ราย และวันนี้ทางอัยการได้นัดลุงพลและผู้ต้องหาทั้งสองมาพบ ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมง อัยการจังหวัดได้ให้ลุงพลประกันตัวในชั้นอัยการด้วยเงินสดจำนวน 100,000 บาท ส่วนผู้ต้องหาที่เหลือเดินทางมาตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนและได้ปล่อยตัวโดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการประกันตัวพร้อมนัดลุงพลอีกครั้งในวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 หลังจากได้รับการประกันตัวแล้ว ลุงพลและทนายความได้ปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนก่อนเดินทางกลับในทันที วันอยู่บำรุง เผยเคยถามลุงพล เป็นฮีโร่ โอลิมปิกเหรอ ก่อนโดนทัวร์ลงหนัก กลายเป็นประเด็นร้อนแรงเลยทีเดียว กรณี อวสานซุปเปอร์สตาร์แห่งบ้านกกอก ลุงพล ชัยพลวิภา ที่ถูกออกหมายจับ กลายเป็นผู้ต้องหา คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ หลานสาววัย3 ขวบ ล่าสุด วันอยู่บำรุง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร เขต 26 สังกัดเพื่อไทย และบุตรชายของ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง อดีตนักการเมืองคนดัง แห่งย่านบางบอน ออกมาโพสต์ข้อความว่า ครั้งหนึ่งตนเองเคยตั้งข้อสังเกตว่า ลุงพลนั้นเป็นนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกหรืออย่างไร ผู้คนจึงนำข้าวของเงินทองไปบริจาค ก่อนโดนทัวร์ลงอย่างหนัก หลายเดือน ก่อนตอนที่เกิดกระแสบ้าบอคอแตก หลงละเมอเพ้อพก ลุงพล แห่งบ้านกกอกนั้น ผมได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก และไลฟ์สด ประมาณว่าลุงพล เป็นฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิก หรืออย่างไร หรือเป็นผู้ทำคุณงามความดีให้กับประเทศชาติอย่างใหญ่หลวงหรอ ทำไมถึงมีผู้คน สดุดีโอนข้าวของเงินทองให้กับเขาเป็นจำนวนมาก เท่านั้นแหละ ติ่งผู้จงรักภักดีของลุงพล พาทัวร์มารุมด่าผมว่า เงินก็เงินกู กูจะให้ลุงพล อย่ามาเสือก อิจฉาลุงเหรอ ทำนองนี้ และอื่นๆ ทั้งที่ผม ก็ไม่เคยพูดสักคำว่า ลุงพลเป็นผู้ต้องหา ผมพูดเพียงว่า ลุงพลและคนอื่นๆในบ้านกกอก คือผู้ต้องสงสัย มาวันนี้ตำรวจออกหมายจับ ลุงพลเป็นผู้ต้องหา ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมต่อไป ถ้าผิดจริงก็ต้องติดคุก รับกรรมแต่ถ้าสู้คดีแล้วชนะ ก็ถือว่า เป็นผู้บริสุทธิ์ เป็นกำลังใจให้ FC ลุงพลทุกท่านนะครับ อ๋ออย่าลืมโอนเงินมาช่วยประกันลุงพลด้วย ปล.ผมไม่เคยรู้จัก และไม่เคยโกรธเคืองกับลุงพล เป็นการส่วนตัว เสพข่าวอย่างมีสติกันนะจ๊ะ ข้อสังเกตออกหมายจับลุงพล ในวันเกิดแม่ของน้องชมพู่ และเป็นช่วงเดียวกับประชุมสภาพิจารณางบประมาณปี 2565 ฝากไว้ให้คิด เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันอีกนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีใจความว่า เมื่อวานถูกหวยเป็นหมื่น วันนี้ประกันตัวเป็นแสน น่าภูมิใจ ไหมผู้ต้องหา แฮชแท็ก สาหัสทุกคดี ภายหลังที่โพสต์นี้ได้โพสต์ออกไปในโลกออนไลน์ ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เงินมันเยอะ ไม่เป็นอะไรหรอกครับ เหลืออีกหลายคดีครับ ยังมีให้ลุ้นอีกหลายคดีนะครับ คดีเล็กๆบุกรุกป่าอุทยานมีกล้องบันทึกวิดีโอเป็นหลักฐานชัดเจน มันยังปฏิเสธ แล้วคดีน้องผลไม้ มันก็คงไม่แปลก ที่มันจะปฏิเสธ เพราะ มันไม่เคยยอมรับความจริงเลย มีแต่ FC โง่ๆและทนายโง่ๆเท่านั้น ที่เชื่อมัน จอมลวงโลกโดยสันดาน สรุปแล้วไม่เคยยอมรับสักคดีเลย